เมื่อต้นสูงก็สุดเอื้อม ต้นกล้วยไม้ช้างแดง เป็นต้นกล้วยไม้ที่ดูแลไม่ยากนะคะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ยังมีดอกเลย ต้นนี้บานมาหนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะ บานจนกระทั่งดอกสุดท้ายที่ปลายกิ่งก็บานหมดเลย ไม่เหลือดอกตูมๆไว้ให้ดูเลย นี่คือกล้วยไม้ช้างแดงนะคะ เมื่อเขาบานเต็มที่ก็จะบานหมดทุกดอก ครั้งแรกปลูกเพียงหนึ่งกิ่ง หนึ่งต้น เมื่อปลูกไปนานๆ มีการขยายพันธุ์จนมีรอบบ้านเลยค่ะ ไปดูต้นต่างๆกันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าพามาชมกล้วยไม้ช้างแดงที่ปักต้นไว้ที่ริมรั้วริมกำแพง พอผ่านไปนานๆเขาก็มีดอกให้เราได้ชื่นชมค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ต้นกล้วยไม้ช้างแดงเมื่อเราปลูกไปนานๆลำต้นจะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อมีลำต้นสูงเราก็สามารถตัดไปขยายพันธุ์ได้ค่ะ ตัดส่วนยอดของลำต้นนำไปปลูกใหม่นะคะ ต้นกล้วยไม้ช้างแดงสามารถปลูกได้ง่ายค่ะ วัสดุปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ส่วนมากก็จะใช้มะพร้าวสับกาบมะพร้าวสับอย่างนี้เลยค่ะ เพราะกล้วยไม้ช้างแดงจะมีรากอากาศ นี่คือใบก้ามปูผุผสมลงไปด้วยหากมีนะคะ และก็ใช้ดินด้วยค่ะ หากไม่มีใบก้ามปูผุก็ใช้กาบมะพร้าวสับผสมดินบ้างนิดหน่อยก็ได้ค่ะ วัสดุปลูกจะช่วยกักเก็บความชื้นไว้ในกระถาง นำต้นช้างแดงที่เราเตรียมไว้ลงปลูกเลยค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อจะได้เป็นที่ระบายน้ำระบายอากาศ น้ำจะได้ไม่ขังในกระถาง แล้วก็ปลูกไปตามธรรมดาเลยค่ะ ก็คือใส่วัสดุปลูกลงไป ช่วงนี้อาจจะต้องกดให้แน่นๆหน่อยนะคะ เพราะช้างแดงเป็นต้นที่มีน้ำหนักมาก เมื่อใส่วัสดุปลูกไปครึ่งค่อนกระถางแล้ว ตามด้วยปุ๋ยละลายช้า เพื่อช่วยบำรุงลำต้น ปุ๋ยละลายช้านี้สามารถใส่สามเดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปรอบๆทรงพุ่มนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งต้น เพราะต้นช้างแดงเขาเจริญเติบโตเขาก็จะได้มีอาหารหรือมีปุ๋ยทันทีค่ะ เพื่อนๆที่ปลูกแต่ละบ้านที่ปลูกอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันนะคะ และแต่ใครใช้วิธีไหนก็ได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะผลลัพธ์ก็คือเราต้องการให้ต้นไม้ของเราออกดอกและเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงนะคะ หลังจากนั้นนำกาบมะพร้าวสับปิดทับด้านบน จะเห็นว่ากิ่งช้างแดงกิ่งนี้เป็นกิ่งที่แข็งแรงนะคะ จะมีรากอากาศโผล่ออกมาแล้ว นี่คือรากอากาศที่หาอาหารได้ดีค่ะ ช้างแดงเป็นกล้วยไม้ที่มีรากอากาศที่แข็งแรง ปลูกช้างแดงรอดทุกต้นนะคะ ปลูกกี่ต้นก็รอดหมดค่ะ ขนาดว่าเราเอาช้างแดงไปพิงไว้ที่กำแพงปูนซีเมนต์นะคะ ช้างแดงก็ยังดิ้นรนเอาตัวรอด จนสามารถเติบโตและมีดอกให้ได้ชื่นชมค่ะ ต้นช้างแดงที่ปลูกใหม่ๆ วางไว้ที่ร่มๆก่อน รอให้ลำต้นแข็งแรง หรือรอให้รากที่ออกมาที่โคนกิ่ง ได้ยึดโยงกับวัสดุปลูก ซึ่งเวลาเราขนย้ายจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะคะ เมื่อปลูกแล้ววางให้เขาอยู่นิ่งๆในที่เดิมๆประมาณหนึ่งเดือนค่ะ รากอากาศช้างแดงก็งอกออกมานะคะ เป็นรากอากาศที่ยาว ตรงนี้ก็โผล่มานิดนึงค่ะ นี่คือช้างแดงพัฒนาตัวเองนะคะ จากต้นเดิมๆก็พัฒนารากอากาศขึ้นมา และลำต้นก็เจริญเติบโตขึ้นด้วยค่ะ นี่คือการปลูกช้างแดงตามความเป็นจริง ไม่ต้องการปลูกโชว์นะคะ คือปลูกไว้ก่อนที่จะทำคลิปนี้ ต้นช้างแดงก็จะเกาะอยู่ที่กำแพงบ้าน ตรงนี้เป็นกำแพงปูนนะคะ วันนี้ฝนหยุดตก ขณะที่ถ่ายรูปนะคะ ฝนหยุดตก จึงมาถ่ายรูปต้นช้างแดงให้เพื่อนๆได้ดู ว่าช้างแดงเขาเป็นต้นไม้ที่มีความอดทนสูง เขาก็สามารถเจริญเติบโตและมีชีวิตอยู่รอดได้ เพราะย่าย่ามาวางพิงไว้เฉยๆ ช่วงนั้นไม่คิดว่าจะเอาช้างแดงมาทำคลิปนะคะ แล้วช้างแดงก็ออกดอก แต่ดอกที่เขาเติบโตเองตามธรรมชาตินะคะ โดยเราไม่ค่อยสนใจดูแล เขาก็ออกดอกนะคะ นี่คือก้านเก่าๆ ก้านเก่าๆก็เป็นหลักฐานว่าช้างแดงเคยออกดอกมาแล้วค่ะ เขาจะออกดอกตามธรรมชาติ แต่เมื่อเราไม่ใส่ใจดูแล กิ่งก็จะมีน้อยค่ะ ประมาณ สองสาม กิ่ง และดอกแต่ละกิ่งก็จำนวนน้อยเหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นสีแดงสดใสค่ะ การไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ไม่ค่อยดูแล ไม่ค่อยรดน้ำ ช้างแดงจะมีใบที่ไม่สวยด้วยนะคะ ใบจะโดนแดดเผาจะเป็นสีเหลือง แต่ถึงอย่างไรช้างแดงมีรากอากาศ รากอากาศก็จะดูดซับความชื้นในเวลากลางคืน พอจะหล่อเลี้ยงลำต้นให้มีดอกได้ค่ะ ช้างแดงริมกำแพงช่วงนี้ออกดอกแล้วค่ะ แต่เป็นดอกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ คือหากเรานำไปเทียบกับต้นที่สมบูรณ์นะคะ ก็แถวนี้จะกลายเป็นดอกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ หากเราไม่ต้องไปเทียบกับใคร ช้างแดงก็มีดอกที่สวยอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้นนี้มีดอกกิ่งเดียวนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะค่ะ มีดอกกิ่งเดียว ลำต้นก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตรงนี้แดดจัดแต่ไม่ค่อยได้รดน้ำเขาค่ะ ส่วนต้นนี้อยู่บริเวณหน้าบ้านและรดน้ำต้นไม้ต่างๆที่อยู่แถวนี้ เขาก็ได้รับความอุดมสมบูรณ์บ่อยๆ มากที่สุดค่ะ ดอกจึงมีหลายกิ่ง และเป็นดอกที่มีจำนวนดอกเยอะ นี่คือการดูแลที่แตกต่างกันนะคะ ต้นไม้ชนิดเดียวกัน ดูแลโดยคนคนเดียว แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยสนใจ อีกฝั่งหนึ่งดูแลเป็นอย่างดี ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตไม่เหมือนกันนะคะ ต้นช้างแดงชอบแดด นอกจากชอบแดดแล้วนะคะ ต้องหมั่นเติมปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกให้เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยเฉพาะมูลไก่และมูลวัวเก่าๆนะคะ สลับกันไป ช้างแดงก็จะมีดอกดก และมีดอกจำนวนมากแบบนี้ค่ะ เวลาบาน บานทนนะคะ ขณะนี้บานอยู่หนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะ ยังไม่ร่วงเลย แต่ช้างแดงที่ปลูกไปแล้วไม่มีเวลาดูแลเขาก็ไม่ตายค่ะ เขาก็จะเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติของเขา ก็ยังให้ดอกเราอยู่ เมื่ออากาศร้อนสามารถฉีดพ่นน้ำระหว่างวันไปตรงบริเวณใบและลำต้นได้นะคะ ควรผูกต้นช้างแดงยึดโยงไว้กับเสาหลักเพื่อความแข็งแรง ต้นจะได้ไม่โยกไปโยกมาเมื่อเวลาลมพัดนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ วางไว้บนกำแพงที่หน้าบ้าน แทบไม่ได้รดน้ำเลย แต่มีดอกให้ชมสองรอบแล้วค่ะ ออกไปถ่ายดูที่หน้าบ้านนะคะ คือต้นเดียวกัน นี่ถ่ายจากริมถนนหน้าบ้านค่ะ เจนัทช้างแดงเขาสวยงามมากค่ะ ดูสิ ช่อก็ชูขึ้นไปบนท้องฟ้านู่นเลยค่ะ ขณะที่ต้นเขาเราไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะคะ นี่คือต้นที่หน้าบ้านอีกต้นหนึ่งที่เขาเติบโตโดยการพึ่งพาตัวเองค่ะ ผู้ที่ปลูกกล้วยไม้ช้างแดงอย่าท้อนะคะ อย่ารดน้ำเยอะสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งพอแล้วค่ะ อย่ารดเช้ารดเย็น หากรดน้ำอย่างนั้นโคนต้นมีความชื้นมาก อาจจะทำให้ต้นกล้วยไม้เน่าได้นะคะ การเลี้ยงช้างแดงให้ค่อนข้างอดน้ำหน่อยนะคะ ช้างแดงจะออกดอกได้ดกค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย